I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ดาวรุ่งหงส์แดงจอดโยกซบแมวดำซันเดอร์แลนด์โทนี่ กัลลาเชอร์นะครับประกันหลังของลิเวอร์พูลเตรียมอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยปลายทางของเขาจะอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์โทนี่ กัลลาเชอร์นะครับย้ายมาจากฟังเคิลด้วยราคา 200,000 ปอนด์ในเดือนมกราคมในปี 2018 หลังจากที่มาทดสอบฝีเท้าอยู่กับลิเวอร์พูลอาทิตย์กว่านะครับแต่ว่าหลังจากที่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นทีมชุดใหญ่ได้แข้งในวัย 22 ปีก็ได้ตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปในอาชีพของตัวเองด้วยการไปหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในลีกรองที่มาลิเวอร์พูลเอโค ฟิลิปแนะหงส์แดงสอยสมิธโรแม้เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ เควินฟิลิปนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกโรงแนะนำให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าตัวเอมิลสมิธโรมาร่วมทีมหลังจากที่พวกเขาตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวจารัดโบเว่นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยเขาโบเว่นอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาหรือมันอาจจะลงเอยแบบเดียวกันกับชากิลี่ในตอนนี้โบเว่นกำลังไปได้สวยกับเวสต์แฮมเขาพบกับทีมที่สามารถลงเล่นได้เป็นประจำถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญากับผู้เล่นแบบนั้นทำไมพวกเขาไม่ไปหาคนอย่างเอมิลสมิธโรล่ะครับ ที่มาลิเวอร์พูลเอโค หงส์เล็งเซ็นฟรีเคสซีเย่ปีหน้ามีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้แนะนำให้กับฟองเคสซีเย่หลีกเลี่ยงการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอซีมิลานเพื่อเตรียมยกมายังถิ่นแอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้าโดยสปอร์ตวิทเนสรายงานมาว่าตัวแทนของกองกลางในวัย 24 ปีได้รับข้อเสนอจากหงส์แดงลิเวอร์พูลเพื่อเตรียมที่จะได้ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ของฤดูกาลหน้าเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาหมดลงที่มาสปอร์ตวิทเนส ส่งแมวมองดูฟอร์มเซนเตอร์โปแลนด์มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มเซบาสเตียนวาลูเคียวิชกองหลังชาวโปแลนด์ของกายาลีกัชโชเมกาโตระบุว่าต้นสังกัดของเขาจะเรียกร้องค่าตัวอยู่อย่างน้อย 8 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เวสต์แฮมตามตื้อลิเวอร์พูลเพื่อหวังยืมตัวอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนไปใช้งานในฤดูกาลหน้าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ยังคงมองหาโอกาสในการเสริมทัพผู้เล่นคนใหม่ให้กับพวกเขาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วสโมสรเวสต์แฮมสามารถทำผลงานในลีกได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการมีลุ้นในตำแหน่งท็อปโฟร์จนถึงช่วงท้ายของฤดูกาลและเกือบที่จะทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเราไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าหากพวกเขาไม่ได้ฟอร์มแผ่วในช่วงท้ายเสียก่อนนะครับ โดยรายงานนี้มาจาก The Express นะครับระบุว่าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังจับตามองในดีลของอเล็ก อ็อกเล็กเชมเบอร์เลนตัวรุกจากสโมสรลิเวอร์พูลและต้องการคว้าตัวเข้าสู่ถิ่นลอนดอนสเตเดียมแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้โดยทางเดวิดมอยผู้จัดการทีมเดอะแฮมเมอร์มองว่าอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้คือนักเตะที่เหมาะสมเป็นอย่างมากในการพาทีมเข้าลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าและตอนนี้ทางเวสต์แฮมก็กำลังเตรียมที่จะยื่นขอยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้โดยณตอนนี้นะครับอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนกำลังสนุกกับช่วงพรีซีซั่นของเขาในตำแหน่งกองหน้าหมายเลข 9 ของทีมแทนที่โรเบโต เฟอร์มิโนที่ยังไม่ได้กลับมารายงานตัวกับสโมสรเนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงพักร้อน 3 สัปดาห์หลังเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติบราซิลในศึกโกปาอเมริกากับทีมชาติบราซิลที่ทำได้เพียงแค่ตำแหน่งรองแชมป์เท่านั้นในรายการนี้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับการทดสอบในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนกลับไม่ประสบความสำเร็จตามที่หลายๆฝ่ายคาดคิดและตัวนักเตะก็ยังมีข้อบกพร่องมากมายให้ต้องแก้ไขโดยเฉพาะลูกยิงจ่อๆในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดกับไมล์ 05 ที่ไม่น่าเชื่อว่าลูกยิงในจังหวะนั้นลิเวอร์พูลจะไม่ได้ประตูขึ้นนำแต่หลายฝ่ายก็ยังมองโลกในแง่ดีว่ากองกลางรายนี้เพิ่งจะย้ายตำแหน่งได้ไม่นานซึ่งแน่นอนว่าจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนฟอร์มการเล่นอีกสักระยะเพื่อให้เข้าที่ตอนนั้นเดวิดมอยส์ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าตัวของเขานั้นต้องการคว้าตัวอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนเข้าสู่ทีมแบบยืมตัวเพื่อเข้ามาแทนที่ของเจสซี่ลินการ์ดที่เพิ่งปล่อยกลับต้นสังกัดแม่นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาโดยทางเดวิดมอยส์เชื่อมั่นว่าตัวของเขานั้นจะสามารถปั้นให้อเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนกลับมามีชื่อเสียงโด่งดังและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งเช่นเดียวกับที่ตัวเขาเคยปั้นเจสซี่ลินการ์ดกลับคืนสู่ฟอร์มเก่งได้ครั้งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ถึงกระนั้นนะครับก็ยังไม่มีคำตอบใดๆออกจากฝั่งลิเวอร์พูลในเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะการในนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปก็เคยออกมายืนยันแล้วไปครั้งหนึ่งแล้วว่าเขาอาจจะให้อเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมในฤดูกาลหน้าซึ่งเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ปล่อยตัวอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนออกจากทีมแบบยืมตัวก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะณตอนนี้อเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนมีแผนการเล่นที่ชัดเจนในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ กิเลียน เอ็มบัปเป้ยืนยันเสียงแข็งกับมาริโอ โปเชตติโนว่าตัวเขาตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงท่ามกลางความสนใจของลิเวอร์พูลรายงานข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดของคิเลียน เอ็มบัปเป้ซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงในตอนนี้ที่เหลือเวลาอีกไม่ถึง 12 เดือนที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากำลังจะหมดลงและตอนนี้ก็มีข่าวลือว่าตัวของเอ็มบัปเป้อาจจะถูกขายทิ้งออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เลยหลังจากความพยายามในการเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมของใครต่อใครนั้นไม่เป็นผลแล้วและเจ้าตัวยืนยันคำเดิมว่าจะต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆท่ามกลางความสนใจของลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจในดีลนี้มาอย่างยาวนาน โดยเมื่อวันนี้สื่ออย่างมาก้าก็ได้ออกมาตีข่าวว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับมาริชิโอ โปเปชิโนเกี่ยวกับความชัดเจนในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่อีกครั้ง ซึ่งทางคิเลียน เอ็มบัปเป้ก็ยืนยันคำเดิมว่าตัวของเขานั้นได้ตัดสินใจเป็นที่แน่นอนแล้วว่าต้องการที่จะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อสัญญาของเขานั้นหมดลงหลังจบฤดูกาลหน้าและจะไม่มีการต่อสัญญาใหม่กับทีมอีกต่อไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการขยายสัญญาระยะสั้นหรือสัญญาระยะยาวที่ได้ค่าเหนื่อยระดับสูงเทียบเท่ากับเนย์ม่าร์ก็ตามที หลังจากคำบอกกล่าวของเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้ทำให้ทางมาริโช โปเปชิโนมองถึงความตั้งใจและเข้าใจดีว่าคงไม่มีทางที่สโมสรจะรั้งนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปได้อีกแล้วโดยณตอนนี้เอ็มบัปเป้ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งเป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถที่สุดในโลกและตัวของเขานั้นก็ถูกมองว่ากำลังจะเข้ามารับช่วงต่อจากคริสเตียโน โรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่ในฐานะ1ใน2นักเตะที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตอันใกล้นี้หลังจากที่ตัวของเขานั้นนะครับกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงเดือนมกราคมทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่มีโอกาสคว้าตัวคิเลียน เอ็มบัปเป้ไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าพอๆกับเรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งในดีลนี้มาโดยตลอดและจากการที่เปแอสเชแสดงความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ว่าต้องการที่จะเป็นยอดทีมที่รวบรวมซูเปอร์สตาร์ให้อยู่กับทีมมากที่สุดเพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโดยที่ผ่านมาเปแอสเชก็คว้าผู้เล่นระดับแนวหน้าของโลกเข้าสู่ทีมได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นฮาชลาฟ คาฮิมี ดานิโล เปโรล่า จอร์จิโย วานิดุม เซกิโอ รามอส และจานลุจิ ดอนลารูมาแต่ถึงอย่างนั้นนะครับนักเตะที่มีความสามารถที่สุดภายในทีมอย่างเอ็มบัปเป้กลับกำลังหันหลังให้กับทีมเพราะตัวเขาชื่อว่าเปแอสเชยังไม่ใช่ทีมที่ดีพอที่จะทำให้ตัวเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้โดยหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาลีมาหมาดๆหลังจากที่ถูกทางยูเวนตุสปฏิเสธค่าตัวจำนวน100ล้านยูโรทำให้สื่ออย่างมาก้ามองว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลอาจจะมีเงินจำนวนอยู่มากภายในคลังของพวกเขาแค่ยังไม่ได้นำออกมาใช้เกิดเท่านั้นเองซึ่งเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีเงินจำนวนมากพอในการทำให้ดีลของเอ็มบัปเป้เกิดขึ้นจริง เพียงแต่ว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลอาจจะบอกให้เอ็มบัปเป้อยู่ในถิ่นปาร์คเดอะแฟรงค์อีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อที่จะย้ายออกจากทีมได้แบบฟรีๆและค่อยย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเพราะทางสื่อมองว่าเอ็มบัปเป้ไม่ได้มีความทะเยอทะยานในการหาทีมใหม่และรีบย้ายออกจากเปแอสเชซึ่งก็เชื่อได้ว่าตัวของเอ็มบัปเป้ได้มีการตบปากรับคำว่าจะย้ายไปร่วมทีมใดทีมหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยทางวาจาเพียงแต่ว่าไม่มีข่าวออกมาให้รู้ก็เท่านั้นเองเพราะมันยังไม่ถึงเวลา ติดปัญหาอะไรเผยสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยังปิดดีลได้แค่โกนาเต้ยังซื้อเพิ่มไม่ได้ ลิเวอร์พูลนะครับจะยังไม่สามารถซื้อใครเข้ามาร่วมทีมเพิ่มได้ทั้งนั้นเพราะติดปัจจัยที่โควต้าต่างชาติครบแล้วโดยพวกเขาจำเป็นจะต้องโละนักเตะจากต่างแดนออกไปซะก่อนลิเวอร์พูลนะครับยังไม่สามารถทำการเสริมทัพเพิ่มได้หลังจากติดเงื่อนไขที่ว่ามีนักเตะจากต่างประเทศหรือนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในข่ายโฮมโกรนอยู่ในทีมครบตามโควต้าที่ทั้งสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปยูฟ่าและพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำหนดเอาไว้แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหงส์แดงได้ตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสมาร่วมทัพเป็นรายแรกซึ่งบางคนก็มองว่าพวกเขายังจำเป็นจะต้องทำการช็อปอีกหากหวังที่จะทำให้ทีมกลับมามีลุ้นแชมป์อีกครั้งภายหลังที่ซีซั่นก่อนจบฤดูกาลแบบมือเปล่าแต่จนถึงณตอนนี้นะครับทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปก็ยังไม่ได้ใครมาเพิ่มเลยทั้งนี้นะครับยูฟ่ากับพรีเมียร์ลีกได้ตั้งกฎเอาไว้ว่าขุมกำลังในทีมชุดใหญ่ของแต่ละสโมสรนั้นจะต้องมีนักเตะจากชาติอื่นได้สูงสุด 17 คนซึ่งปัจจุบันโควต้านั้นของลิเวอร์พูลก็ครบแล้วเพราะนอกจากจะซื้อโคนาเต้มาเสริมทัพพวกเขาก็ยังได้ทาคุมิมินามิโนะปีกชาวญี่ปุ่นกลับมาจากการเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันแบบยืมตัวอีกด้วยนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องขายนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในข่ายโฮมโกรนออกไปเสียก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่จะควักเงินซื้อนักเตะชื่อดังได้ซึ่งที่ผ่านมาแข้งต่างชาติก็มีข่าวว่าอาจจะโดนโละมากที่สุดก็มีอย่างเชดันชากิลี่และดีวอกโอริกี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ